ครับ
โอ้ยขาบัง
โอ้ยเรียกว่าจังได๋
<laughs> พอดีที่หาเจ้านี่ละเฒ่าโอ้ย
อ้าว โอ้ สวนไผ่อยู่สบาย สวัสดีครับ FC ครับโอ้ยอยากให้เห็นน้ำเด้ มันเป็นหมองที่ ฟอกอากาศได้เป็นอย่างดีฟอกปอด มื้อนี้เฮามาฟอกปอดกันด้วยสถานที่แห่งนี้ครับ FC นี่ เบิ่งดู อันนี้เป็นพื้นที่ของชาวบ้านเด้อเพิ่นเป็นที่เพิ่น เฮามาขออนุญาตถ่ายที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือเขาไฮ่ครับ FC นี่ เป็นข้าวไร่ข้าวไฮ่ เขาไฮ่เขาที่ว่าเฮ็ด อยู่ในพื้นที่ลาดชัน เบิ่งดู สวยงามขนาดหญ้าก็บ่มีแหม เพิ่นเฮ็ดได้จังไดหมู่เจ้าว่าเอา หญ้าบ่มีจักเส้นมีแต่ต้นข้าว อุ้ยอ่อนซ้อนหลาย แล้วที่สำคัญครับ FC ผู้บรรยากาศ คือพยายามไลฟ์สดแล้ว พยายามไลฟ์สดแล้วแต่ว่า มันบ่มีคลื่นบ่มีสัญญาณครับ FC อยากให้ FC เห็นบรรยากาศสดๆเลย อยากให้ FC เห็นบรรยากาศสดๆแล้วที่นี่ <laughs> มันเสียตรงที่ว่ามันบ่มีคลื่น มันบ่มีคลื่นเฮาก็เลยต้องจำเป็นต้องได้เฮ็ด อันนี้เอาไปฝาก FC เฮา บรรยากาศอุ้ยสุดยอดอีหลี สุดยอดแห่งมหาอภิสุดยอดเลยครับ FC ครับอยากให้ FC เฮาได้เห็น เบิ่ง บริเวณหม่องนี้เฮายืนอยู่นี่ อุ้ยมันสุดยอดมันสุดยอดมันสุดยอดครับ FC เบิ่ง อุ้ย มันสุดยอดมากเลย FC เบิ่งบรรยากาศเมฆหมอกหมอกเบิ่งหมอกครับเบิ่งหมอก นี่บรรยากาศหมอก อันนี้คือช่วงนี้ประมาณจัก น่าจะ ประมาณ 11 นาฬิกาประมาณ 11 โมงเช้า 11 โมงเช้าครับ FC เขาก็ยังแนมเห็นหมอกอยู่เบิ่งดู ถ้าเขามาฮอดเร็วกว่านี้นะ เขาสิเห็นแบบสุดยอดกว่านี้เลยพุ่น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 หมอกเห็นบ่อยู่ปลายยอดภูพุ่น อันนี้ฝั่งด้านขวา ขากลับเข้าไปที่อำเภอเมืองเลย ที่อำเภอภูหลวงครับขากลับเข้าไปเบิ่งบ้านของเพิ่นอุ้ยสะอ่อนครับ FC ครับ สะอ่อนบ้านเพิ่นสะอ่อนวิวของเพิ่นไหม วิวบ้านของเพิ่น นี่คือหนึ่ง บ่ต้องอยู่ใกล้โรงพยาบาลครับ FC ครับเพราะว่าบำบัดธรรมชาติบำบัดด้วย โรคภัยไข้เจ็บคือสิบ่มีครับ FC พูนทางที่เฮาแล่น นี่คือถนนที่เฮาสิแล่นไป กลับบ้าน พูนเป็นภูหลวงครับ FC เนี่ย อุทยานแห่งชาติภูหลวงที่มีหมอกอยู่น่ะ คือมันสุดยอดอีหลี สุดยอดมากแล้วก็สะออนเขาให้เขาเจ้า สะออนแบบใดวะเจ๊ สะออนที่ว่า เขาให้ที่เขาเจ้าปลูกไว้เบิ่งลม บรรยากาศลมพัดยอดเขา เบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศลมพัดเอ้ย โอ้ยพระเจ้า มันสุดยอดมาก มันสุดยอดมากจริงๆเลยครับผมอุ้ยอยากให้ FC เฮาได้มาเบิ่งมาเห็นนำอยู่กรุงเทพเฮาบ่มีโอกาสได้เบิ่งได้เห็นครับ FC แต่อยู่บ้านเรา นี่แหละคือบ้านเราหาเวลามาเที่ยวหาเวลามาพักผ่อนหาเวลามาฟอกอากาศ ลม เย็นเซยเซยครับนี่เบิ่ง ลมพัดวีวี โอ้โห บรรยากาศลม อีซิ่งครับอีซิ่งเดี๋ยวเราข้ามไปเบิ่งฝั่งพุ่นกันครับ FC นี่คือฝั่งทางซ้าย ฝั่งซ้ายมือ ตอนที่ว่าขาไปกรุงเทพนะครับ FC ขาไปกรุงเทพ คือมันฟ้าวเพราะว่าอัน มีหน่อไม้เต็มรถเลยก็เลยบ่ได้ ถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งแต่ว่าตอนขากลับนี่โอ้โห ชิวๆแบบว่างๆเลย เพิ่นเฮ็ดให้ข้าวโพด ให้ข้าวโพดนี่เพิ่นเฮ็ดแบบใดครับว่าติ FC เพิ่นเอารถไถขึ้นมาไถตั้งแต่เทิงเหมือนไถลงแล้วก็เดินหน้าขึ้นมาแล้วก็ไถลง แบบมันสุดยอดมากเบิ่ง พูนที่เห็นอยู่ไกลๆมัน อันนั้นเป็นหมู่บ้านคน หมู่บ้านจะเป็นกระจุกกระจุกกระจุกที่เราเห็น ตรงไปนี้ก็จะออกไปที่ อำเภอ ไม่ยังไปตำบลเอียงโกกระท่อนนะครับ FC โกกระท่อนหรือไปหล่มเก่า หล่มเก่าหล่มสักเพชรบูรณ์ เพิ่นสิเที่ยวกันทางนี้ เนี่ยครับไปทางนี้ นี่ถนนเป็น โอ้ย มาฟอกไตน้ำกันครับ FC ครับ เรามาฟอกไตด้วยกันด้วยบรรยากาศ ที่หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วแล้วก็ บรรยากาศที่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อ มื้อนี้เพิ่นปิด คือเปิดร้านขายกาแฟแล้วก็บรรยากาศขออนุญาตนะครับเด้อเพิ่นปิดมื้อนี้ แต่ว่าเพิ่นยังเฮ็ดสกายวอล์กไว้ให้ เฮาย่างเบิ่ง แล้วก็ได้รับชม อดบ่ได้อดบ่ได้ครับ FC อดบ่ได้ที่สิเอามาให้ FC เฮาได้เห็นได้เบิ่งนำกันอู้เบิ่ง ที่บรรยากาศ มันสุดยอดอีหลี ปัดโทปัดโทปัดโท บรรยากาศแบบนี้หาอยู่ไสบ่ได้ครับ FC มาฟอกปอดนำกันแต่ก่อนเพราะว่าขากลับนี่เราบ่ฟ้าวอยู่แล้ว
กอดอีกกอดอีกนึง
แต่ว่าขาไปนี่ ขาไปเรา ฟ้าวในจักหน่อยครับ FC แต่ว่าขากลับ เราบ่ฟ้าวเราก็เลยมีเวลาพา FC มาแวะฟอกปอดกัน กับบรรยากาศแบบนี้อยากให้ FC เราได้เห็น
ได้แล้ว
โอ้งามอีหลีงามอีหลีถ้าเฮามาเช้ากว่านี้จักหน่อยหนึงเนี่ย คือ หมอกน่ะเพิ่นสิแล่นต่ำคิ้วเฮาเลยครับ FC เพิ่นสิปะทะคิ้วเฮาเลยอันนี้เฮามาอยากมาสวยแหน่จักหน่อย
เพิ่นว่ายืนจับอยู่นี่ก็ได้หมอ
เออ ปกติถ้ามาเช้ากว่านี้ จับอยู่จั่งซี้ได้เลยแม่นบ่
แม่นมื้อเช้านี่เพิ่นยัง
โอ้หนาวหนาวตินี่
จับ แม่นหนาวจับอยู่9 โมงแม่มื้อเช้านี่หมอก
แม่นหยังนี่น้ำแดง
อันนี้แดงโซดา
แซ่บ
อันนี้ขนมเด้อ เดี๋ยวลงไปเล่นข้างใต้กันเด้อ
วิวโอ้บทสุดยอดเลย ข่อย เห็นวิวข่อย งามแฮงอดบ่ได้เดี๋ยวจักหน่อยสิพาข้ามไปเบิ่งซากุระทางพุ่น ซ่า อันนี้ซ่าเย็น แม่นบ่บ่แม่นซ่าบักนาว ไป FC นี่ทางขึ้นสกายวอล์ก นี่คือสกายวอล์กไม้ไผ่ แต่ว่าข้างล่างเพิ่นน่าจะเป็นโครงเหล็กอยู่ เบิ่ง โอ้มันพลาดบ่ได้พลาดบ่ได้ที่สิหยิบคลิปออกมาเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> ชิงช้าสวรรค์ ก็มี ด้วยความประทับใจแล้วก็ FC ครับอยู่ได้เบิดมื้อถ้าแบบนี้ อยู่ได้ทั้งวันเลยแน่นอน บ่อยากไปไสเลยนี่ อยู่ได้เบิดมื้อถ้าเป็นแบบนี้ <laughs> โอ้โห อยากให้เห็นด้วยตาเปล่าอีหลี ถ้าเห็นด้วยตาเปล่านี่บอกเลยว่าสวยงามอีหลี บริเวณนี้คือสกายวอล์ก ที่เป็นเฮ็ดไว้ ให้กับผู้ที่ เดินทางสัญจร ได้ขึ้นมา เก็บภาพความทรงจำโดยเฉพาะคุณยาย พูดแล้ว
หางมดแดงตัว
โอ้โห ใส่
ตัว หางใหญ่ๆ
เอาห้างมดแดงกับห้างมดแดงเพิ่นดอกเว้ย
แง่ไข่ไปกิน
<laughs> โอ้ยพามานั่งปอกเดี๋ยวไข่มดแดงเมื่อแกงน้ำแม่ โอ้ นู่นลูกไส้หลาอยู่ข้างล่าง ลูกไส้หลาเขาอยู่ข้างล่าง อดบ่ได้ครับ FC ที่สิเอาภาพบรรยากาศ แบบนี้ซึ่งไม่ค่อย หนึ่งนานทีปีหนซึ่ง ไม่ค่อยมีเวลามาเก็บเกี่ยว ประสบการณ์แบบนี้คือเฮาผ่านบ่ได้ยอมไม่ได้ครับ FC ยอมผ่านบ่ได้ ผ่านไม่ได้ก็ต้องเอาออกมาแล้วก็เอามาให้ FC ได้รับชม แน่นอนอยู่แล้วพุ่นอีกหมองนึงเป็นหมองเช็คอิน อันนั้นเป็นอีกหมองนึง แล้วก็สถานีที่นี่อีกหมองนึง แล้วก็ฝั่งนู้นอีกที่นึงเดี๋ยวสิพา FC ย่างไปเบิ่งฝั่งพุ่นมีซากุระพร้อม ตอนนี้เพิ่นบ่รู้ว่าหิวหรือว่าจังใดบุ กับบรรยากาศ <laughs> เอิ้น FC นำแน่
มากินลูกชิ้นเด้อ
ฮะ
มากินลูกชิ้นเด้อสะดอก
<laughs> กินลูกชิ้นเด้อซั่น ยาย นั่ง ทำงานหนักแบบขับรถไปนำก็บ่ได้อยู่ซื่อๆซอยเหยียบเบรกซอยเหยียบคันเร่ง <laughs> อยู่ตลอดก็เลยพอจอดรถก็เลยเมื่อยแหน่ก็หิวก็เลยกินเอาบรรยากาศแบบ ม่วนๆแบบสดชื่นกับบรรยากาศที่ ให้ FC อยากให้ FC เฮาได้มาเห็นแล้วก็มาสัมผัสบริเวณนี้อยู่ที่อำเภอเลยวังไสย์ครับ FC ถนนเส้นนี้ขึ้นมาจากทางภูหลวง แล้วก็ไปลงที่อำเภอหล่มเก่า ถนนเส้นนี้เพิ่นเอิ้นถนนลอยฟ้าครับ FC นั่นๆที่สวนไผ่อยู่สบายก็ได้สิได้แวะมาอีกเทื่อ ได้แวะมาโดนๆเลยล่ะปี2ปียังสิได้แวะมา ก็บ่เคยแวะมาบรรยากาศช่วงเวลาส่ำนี้ มื้อนี้เห็นก็เลยอดบ่ได้ไกลไปแล้วย้อนกลับมา2รอบแล้วครับ FC 2รอบแล้ว ขึ้นมาปุ๊บไลฟ์สดบ่มีคลื่นก็เลยเอาเฮ็ดเป็นวิดีโอให้ FC ได้เบิ่ง ได้รับชมเพราะว่าที่ผ่านมาเบิดปี ได้เบิ่งแต่ใบไผ่ <laughs> มื้อนี้เอาแหล่งเช็คอินเอามาแวะให้ FC เพื่อผู้ใดได้แวะมาทางผ่านก็แวะขึ้นมาเช็คอินได้แล้วก็เก็บภาพความทรงจำ เก็บภาพความทรงจำที่เราเดินผ่าน เวลาเราผ่านไป ผ่านมาเราสิได้ เคยผ่านแล้วมันสวยจริงหรือสวยไม่จริงเบิ่งดู มื้อนี้อากาศอึมครึมเลยมันบ่รู้ว่าเป็นเมฆหรือเป็นหมอกหรือว่าเป็นอิหยังกันแน่แต่ว่าที่สัมผัสได้อยู่ตอนนี้ก็คือเย็นสบายเลย บ่ต้องมีพัดลมบ่ต้องมีแอร์นอนเย็นสบายเลย
หนาวสะบั้นหนาวสะบั้น
<laughs> หนาวสะบั้น โอ้โห มันงามอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้
ข้อยขี่ให้เจ้านี่ล่ะเฒ่าเอ้ย
โอ้ย โอเค โอเค อันนี้ก่อน มันก็งามโพดงามโพงามจนปล่อยบ่ได้จังได๋ก็ต้องเอามาให้เบิ่งคือเก่า ถนนลอยฟ้า ลีลีกากา โอ้ปานอยู่สวิตเซอร์แลนด์ จ๊ะเอ๋ โอ้ยบรรยากาศงามคัก เวลาถอย พ่อสิถ่ายคลิป <laughs> โอ้ยตายแล้ว <laughs> งามหลาย เบิ่ง งามคักงามแน่งามอีหลีงามบ่มีหม้องติ งามบ่มีหม้องต่อ เบิ่ง หม้องนี้เป็นแปลงข้าวไร่ ข้าวไร่ลงไปเป็นข้าวโพด ลงเข้าไปบ่รู้ว่าอิหยังแต่ว่าฆ่าหญ้าไว้แล้ว พร้อมที่สิลง หรือว่าเพิ่นเก็บผลผลิตไปแล้วก็บ่รู้ โอ้โฮ บรรยากาศแหม FC เอ้ยขาดบ่ได้พา FC มาพ้อปอด เอ๊ะทางบ่แม่นทางที่เราสิไปบ่คือทางเรามา ฮะ พู้นทางเราสิไปพู้น FC อยู่พู้นล่ะ ทางหม้องเราสิไปเห็นรถ ฟิมๆอยู่ ถนนเส้นนี้แล่นง่ายครับ FC แล่นง่ายก็คือหนึ่งมัน รถบ่หลาย รถบ่หลายผู้ใดสิมาเก็บภาพบรรยากาศ จุดเช็คอินประมาณนี้ครับ FC มาได้เลยสบาย พู้นน่ะบรรยากาศให้เก็บเกี่ยวอย่างอิ่มแล้วก็ได้อย่างเต็มที่เพราะว่าหยังว่าติ สวนไผ่อยู่สบายเองมานั่งลงแบบบ่อยากเมือบ้านเลยอยากอยู่นี่อยากขออยู่กับพ่อตาอยู่นี่ล่ะ <laughs> อยากขออยู่กับพ่อใหญ่อยู่นี่แหมเบิ่งดู โอ้โฮ มันสวยงามอะไรอย่างงี้ เบิ่ง แดดออกกำลังออกฟังพู้น